สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าย้ายประเทศมาเอาตั๋วเครื่องบินที่ผมโดยมีรายละเอียดเนี่ยบอกว่าหลายคนนั้นเนี่ยสนุกสนานกับการคิดย้ายประเทศตนว่าเขียนสนุกแบบนี้เนี่ยไม่คิดอะไรกันมากกว่าตนก็ไปมาทุกมุมโลกแล้วเหมือนกันอาจเป็นเพราะว่าเราเกิดเมืองไทยคุ้นชินกับอากาศคุ้นชินกับอาหารไทยคุ้นชินกับวัฒนธรรมไทยตอนหนุ่มๆเนี่ยตนก็ได้รับทุนจากสถานทูตอเมริกาไปสหรัฐอเมริกา30วันจะไปดูงานที่ไหนก็ได้รัฐไหนก็ได้จะไปเครื่องบินระหว่างรัฐหรือว่าขับรถระหว่างรัฐก็ได้ ตนไปได้แค่25วันก็คิดถึงบ้านบอกสถานทูตว่าขอกลับก่อนนี่ขนาดเขาให้ไปเที่ยวแบบสุดๆและเมื่อมีคนบอกว่าจะย้ายประเทศตนเฉยๆไม่สนับสนุนหรือไม่คัดค้านเพราะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงพูดแบบสนุกๆพูดแบบให้ร้ายประเทศพูดแบบไม่รับผิดชอบมากกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันใครคิดจะย้ายประเทศหมายถึงคุณจะไปอยู่แบบถาวรนะหรือคุณคิดจะลี้ภัยก็ได้ส่งข่าวมาบอกผมแล้วกันผมจะจ่ายค่าเครื่องบินขาไปให้ไม่จ่ายขากลับให้นะเพราะคุณจะย้ายไปอยู่ถาวรแล้วคงไม่กลับมาแล้วส่งเอกสารหลักฐานชัดๆมาผมจ่ายค่าเครื่องบินให้เองขอเพียงอย่าพูดอย่าเขียนแบบสนุกสนุกแบบแสดงความโง่ๆอย่างนี้ผมรู้ทันผมรู้จักทูตหลายประเทศนะนี่ผมช่วยคุณที่จะย้ายประเทศให้สมหวังจริงๆและผมไม่โกรธไม่เกลียดอะไรคุณนะเพราะบอกแล้วผมเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยผมไม่ใช่นักประชาธิปไตยเมื่อคุณอยากย้ายประเทศผมก็จะสงเคราะห์เอาบุญขออภัยครับ ปรากฏว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยครับก็มีการแชทไปหาคุณนิพิฏฐ์เพื่อทวงถามค่าเครื่องบินเป็นเงิน 68,000 กับอีก52 บาทบอกว่าพอดีดิฉันเห็นโพสต์ของคุณเรื่องการจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินขาไปสำหรับผู้ที่ย้ายออกจากประเทศไทยนะคะดิฉันและครอบครัวได้ย้ายมาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยในวันอังคารที่ 4 พฤษภาคมนี่เป็นใบเสร็จจากสายการบินเป็นค่าตั๋วขาไปของครอบครัวดิฉันอย่างเดียวดิฉันจะรอท่านทำตามสัญญาพร้อมแนบรายการจองตั๋วเครื่องบินของสายการบิน Air France เที่ยวบินที่ AS 165 เส้นทางกรุงเทพปารีสมีผู้โดยสาร 3 คนก่อนจะโพสต์ข้อความว่ารอเงิน 68,000 กับอีก52 บาทโอนเข้าบัญชีนะขอบพระคุณค่ะนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่ได้รับคำตอบและโอนเงินจากคุณนิพิฏฐ์นะฮะสำหรับกรณีนี้ ส่วนอีกรายหนึ่งเนี่ยครับก็ไปทวงถามค่าตั๋วเครื่องบินกับคุณนิพิฏฐ์ ก็ได้รับคำตอบว่าย้ายประเทศง่ายขนาดนั้นหรือถามดูเขาใช้วีซ่าอะไรย้ายประเทศมีกรณีอพยพหรือลี้ภัยนะคุณเข้าใจเรื่องวีซ่าไหมชาวเน็ตเนี่ยนะฮะก็ไปตอบบอกว่าก็ไปทำงานหรือไปเที่ยวถูกไหมครับขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางเขาจะออกให้เป็นอะไรเมื่อคุณนิพิฏฐ์ก็ตอบบอกนะครับเที่ยวนี้ย้ายหรือ แล้วมาขอเงินค่าเที่ยวมันอยู่ที่คุณขอวีซ่าอะไรชาวเน็ตก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวแล้วให้จ่ายเขียนตรงไหนไม่ได้เขียนว่าไปเที่ยวแล้วขอตังค์คุณถามว่าเข้าใจเรื่องขอวีซ่าไหมสรุปคือให้ต่อเมื่อไปทำงานเข้าใจถูกไหม คุณนิพิฏฐ์บอกว่าตกลงย้ายประเทศนี่คุณจะขอวีซ่าอะไร นะครับ เมื่อตอบว่าขอวีซ่าทำงานคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าทำงานไม่ใช่ย้ายประเทศเมื่อถามว่าต้องเป็นวีซ่าแบบไหนนะฮะ resident นะฮะเหรอ ถามว่า resident เหรอ คุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าก็นั่นไงครับการย้ายประเทศมันไม่มีวีซ่าคุณจะย้ายยังไงผมพยายามให้ความรู้ ซึ่ง นายคนนี้ก็บอกว่าย้ายถิ่นที่อยู่จะถามว่า ขอโทษไม่มีใครเข้าใจอย่างคุณหรือว่าย้ายประเทศต้องขอวีซ่า resident เท่านั้นมันตลกสรุปก็คือหมา คุณนิพิฏฐ์ก็เลยตอบกลับว่านั่นไงคนไทยบางส่วนไม่ศึกษาไงครับไม่รู้ใครหมาก่อนที่จะกล่าวว่าย้ายประเทศมันมี2กรณีก็คือ1อพยพ2ลี้ภัยซึ่งคุณนิพิฏฐ์บอกว่าคุณเข้า2กรณีนี้เนี่ย ก็จะจ่ายให้ นะฮะมีคนมาถามอีกว่าแล้วอ้างอิงจากไหนคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าคุณไปทำงานคุณต้องต่อวีซ่าตลอดคุณไม่ต่อเขาก็ไล่กลับผมทำเรื่องนี้ให้ต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยอยู่ เมื่อถามแหล่งอ้างอิงเนี่ยคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าคุณศึกษาเองบ้างสิอ่านกฎหมายระหว่างประเทศด้วย ผมมี law firm นะฮะ ชาวเน็ตคนนี้ก็บอกว่าคนที่ย้ายไปต่างประเทศเขาก็ขอวีซ่าทำงานก่อนคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าคุณไปทำงานและคุณจะขอค่าเครื่องจากผมหรือชาวเน็ตก็บอกว่า definition คือแปลความว่าของคำว่าย้ายประเทศของคุณไม่เหมือนกันก่อนที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยก็จะเลิกสนทนากับรายนี้กันไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่า มีผู้โพสต์เนี่ยอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าท่านไม่ตอบแชทดิฉันนะคะนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแต่ท่านตอบคนอื่นสรุปก็คือการย้ายประเทศในนิยามของท่านก็คืออพยพกับลี้ภัยนะคะไปทำงานท่านไม่นับว่าย้ายประเทศขอบคุณกัลยาณมิตรท่านที่ แชร์มาให้ดูตรรกะห่วยๆของสสสอบตกพังๆท่านหนึ่งนะคะใครยังเลือกท่านสมัยหน้าก็เลือกไปตามสบายค่ะสัจจะในหมู่จุดจุดจุดคนดีค่ะตอบไม่ได้ก็บล็อกแถมยังจะให้ความรู้ผิดๆอีกเบ้ปากรัวๆนะฮะนี่ครับตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการเข้าไปทวงถามเนี่ยนะฮะเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบิน นะครับตามที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยนะฮะ ได้ มีการ บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ นะครับว่า จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ถ้าใครต้องการย้ายประเทศแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอชาวเน็ตเนี่ยนะครับเขาไปทวงถามเนี่ยปรากฏว่าคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าต้องเป็นการอพยพแล้วก็ต้องเป็นการลี้ภัยนะฮะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นกันอยู่บนโลกออนไลน์นะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสำหรับประเด็นเรื่องของ การย้ายประเทศนะฮะสำหรับกรณีของ คุณนิพิฏฐ์นะฮะซึ่งตอนนี้เริ่มจะมีคนเนี่ยเข้าไป ทวงถามนะฮะเข้าไป รอ คำตอบ นะครับว่าจะได้เงินจากการ ย้ายประเทศเนี่ยจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติหรือไม่แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคุณนิพิฏฐ์นั้นเนี่ยเขาก็อธิบายเนี่ยนะฮะว่าการย้ายในนามของคุณนิพิฏฐ์นั้นก็คือจะต้องไป ขอลี้ภัยทางการเมือง หรือว่าขอลี้ภัยอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ หรือว่าเป็นการอพยพ เพื่อขอย้ายประเทศเท่านั้นไม่ใช่การไปทำงาน ไม่ใช่ขอวีซ่าไปท่องเที่ยวหรือว่าขอวีซ่าไป ทำงานนะครับก็ความหมายอาจจะแตกต่างกันแต่ประเด็นนี้เนี่ยนะฮะกำลังเป็นที่สนใจบนโลกออนไลน์คุณนิพิฏฐ์นั้นก็ถูกบุกทวงถามเรื่องของ ค่าเครื่องบินแล้วแหละนะฮะตามดูกันต่อนะครับประเด็นดราม่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปและจะมีคนอีกกี่มากน้อยที่จะไปขอ ค่าเครื่องบินเนี่ยฮะจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสเรื่องย้ายประเทศกันเถอะนั้นเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะ เบาบางลงแล้ว หลังจากที่เป็นกระแสมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มที่จะ เบาบางเริ่มที่ จะจางหายไปดูครับว่าเดี๋ยว จะมีประเด็นอะไรมาใหม่อีกหรือเปล่าสำหรับแคมเปญของคนกลุ่มเหล่านี้เขามักจะมีแคมเปญอะไรใหม่ๆมาให้เป็นกระแสอยู่อย่างต่อเนื่อง เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน วันนี้ครับ